เอาเทคนิคดีๆ แล้วก็ทำง่ายๆมาฝากเพื่อนๆมือใหม่หัดเย็บผ้าซ่อมผ้านะคะ ตัวนี้เราจะตัด ขายาวเป็นกางเกงขาสั้นนะคะ เราก็วัดความยาวลงมานะคะ ความยาวที่ต้องการแล้วเราก็ใช้ไม้บรรทัดตั้งฉากจากตะเข็บด้านข้าง เข้ามาหาที่ตะเข็บใต้ขานะคะ ตั้งฉากเสร็จแล้วขีดไว้สามครั้งนะคะ จากนั้นเราจะตัดเผื่อเย็บเย็บใหญ่หน่อยนึง พอเราขั้นตอนที่เราจะตัดนะคะ เนี่ยเราตัดมาเสร็จถึงตรงตะเข็บใต้ขาเราจะเด้งออกแบบนี้นะคะ กระดกปลายกรรไกรก็เด้งออกแบบนี้นะคะ เนี่ยเพราะว่ามันจะมีผลต่อการเย็บนะ ถ้าหากว่าเราไม่เด้งเนี่ย เวลาเย็บมันจะยุ่งยาก เพราะว่า ปลายขาเนี่ยมันจะ โค้งเว้าเข้าไปจะเย็บยากนะคะ พอตัดเสร็จแล้วเราก็จะไปเย็บกันเลยนะคะ วิธีการเย็บนะคะ เราก็จะเลาะตะเข็บใต้ขาออกนะคะ เห็นไหมเพื่อนๆ เวลาเราพับขึ้นแล้วเขาจะ เล็กกว่าแล้วเราเด้งออกก็ไม่พอบางตัวเนาะ ทีนี้เราก็จะเย็บด้วยการเลาะตะเข็บใต้ขาออก จากนั้นเราก็พับเย็บนะคะ เราเผื่อไว้ใหญ่เราก็เย็บใหญ่เนาะ ขาสั้นเย็บใหญ่นิดนึงประมาณหนึ่งนิ้วก็ได้ เพราะว่าถ้าเย็บเล็กเดี๋ยวลูกค้าจะเจ็บขานะคะ เราก็เย็บไปปกตินะคะ เย็บไปธรรมดาที่เราเย็บเลยนะคะ เทคนิคมันจะมีอยู่แค่นิดเดียวนะคะ ตรงที่เรากระดก ใต้ขากระดกกรรไกร จากนั้นเราก็มาเข้าตะเข็บใต้ขา พอเย็บเสร็จแล้วก็มาเข้าตะเข็บใต้ขาให้เหมือนเดิมนะคะ เย็บเสร็จแล้วไปโพ้งให้เรียบร้อยนะคะ โพ้งเสร็จแบบนี้เราก็มาคิ้วนะคะ ล้มไปด้านใดด้านหนึ่ง ไม่ให้ตะเข็บเนี่ยกระดกขึ้นมา ย้ำไปเลยนะคะ สองข้างทำให้เหมือนกันเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ สวยงาม ใส่แล้วก็ไม่ชี้ใต้ขาด้วยนะ ลองดูจ้า